ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
โอ้โหได้ยินครับโอ้เสียงน่ารักมากเลยชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อออกัส
ออกหุยชื่อโอ้ยชื่อก็กินขาดแล้วเนี่ยออกัส
ที่หนูทักไปหาแอดอะ
ยังไงเราเราทักมาตอนไหนฮะยังไงฮะ
อาทิตย์ที่แล้ว
ทักมาในไหนอ่ะ
ในไลน์แอดแอดอะ
อ๋อไลน์แอดแอดแอดได้ตอบปะ
ตอบ
เอาเหรอเอาเราจะทักเราจะทักมามาเล่าเรื่องใช่ไหม
บอกว่า ไม่ บอกว่าอยากขึ้นกล้องกับแอด
เอาเหรอ เอาเหรอโอ้โทษทีโทษทีแอด
แล้วนัดนัดกันวันนี้อ่ะแอดบอกว่าว่างไหมอะไรเงี้ย
โอ้เรานี่เองก็ว่าแหมออกัสออกัสเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะออกัสออกัสอายุเท่าไหร่ครับออกัส
ยี่สิบค่ะ
อือหือแหมแต่ละคนมาขึ้นกล้องนี่ยี่สิบทั้งนั้นเลยสิบแปดบ้างสิบเก้าบ้างยี่สิบบ้าง <laughs> ออกัสอยู่อยู่ห้องกับใครครับเนี่ยออกัส
อยู่คนเดียวค่ะ
ใช่หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นมองใครเมื่อกี้สายตามองใครเมื่อกี้
อยู่คนเดียว
มันเหงาไหมอยู่คนเดียวแม่แม่แม่มีแผนกล้องให้ดูโอ้ยเชื่อแล้วครับออกัสเชื่อแล้ว ตอนนี้เราอายุยี่สิบใช่ไหมตอนนี้เรายังเรียนอยู่ใช่ป่ะ
เอ่อจบม หก ก็ทำงานเลยค่ะ
อ๋อตอนนี้ทำงานอะไรอะขออนุญาตถามได้ไหม
เป็นผู้ช่วยพยาบาล
อ๋อเป็นผู้ช่วยปกติช่วยช่วยแต่พยาบาลใช่ไหมแล้วเคยเคยแบบว่าช่วยตัวเองบ้างเปล่า <laughs> วิเราทำสีผมสีอะไรครับเนี่ยทำไมสีมันไม่ชัดเลยอะสีอะไรเขาเรียกสีอะไรฮะ
เป็นสีกัดแล้วค่ะเป็นออกทองทอง
อื ม แอดก็ย้อมสีเหมือนกันนะเนี่ยรู้รู้รู้ไหมรู้ไหมว่าเนี่ยสีอะไร
สีอะไรคะ
สีเหี่ยวครับ <laughs> โอ้น่ารักมากโอ้โหออกัสออกัสโสดมานานยังครับ
หลายปีแล้วอ่ะ
หลาย
ไม่มีใครทักมาจีบเลย
อุ้ยแต่เราอุ้ยเราเราน่ารักขนาดนี้ไม่มีใครทักไปจีบได้ยังไงเนี่ยหรือว่าเราแบบไม่ได้ไม่ได้แบบพบเจอผู้คนหรือว่ายังไงฮะ
มีส่วนบ้างอยู่แต่กับคนไข้
อ๋อ อ๋ออยู่แต่กับคนไข้เออเอาแล้วขออนุญาตถามก่อนแล้วกันนะเรามีแฟนมีมีแฟนคนแรกครับอายุเท่าไหร่ฮะ
นับเป็นแฟนเลยนะ
นับเป็นแฟนนะคนที่แบบว่าแอบแซบไม่ต้องนับนะเดี๋ยวมันเยอะเกิน หยอก หยอกหยอก
มหกค่ะ
ตอนมอุ้ยเราอายุยี่สิบตอนมหกเราแสดงว่าเรามีแฟนตอนอายุสิบแปดเลยเหรอ
ใช่ค่ะตอนสิบแปดเลยคนแรกแล้วก็คนเดียว
โอ้มีคนเดียวคนแรกเลิกกันในนานยัง
นานแล้วก็นี่ไงจนถึงตอนเนี้ย
อืมโอ้ยแอนแอนอีกสักนิดได้ไหมฮะออกัสแอนแอนอีกสักนิดได้ไหมเออ นอนอแล้วปกปกติ
หนาวไหมแอด
ก็หนาวมากตอนนี้หาคนกอดอยู่ฮะเนี่ยโอ้ยเหงามากเลยตอนนี้
หนูหนาวอ่ะสั่นสั่นไปทั้งตัวเลย
กอดหน่อย สั่นไปแล้วแหมถ้าโดนเข้าไปนี่จะสั่นกว่านี้อีกนะฮะ
อะไร
เอ๊ะเราอยู่จังหวัดไหนนะ
อยู่ตอนนี้อยู่ลำปาง
อ๋ออุ้ยกี่องศาฮะตอนนี้กี่องศาฮะเนี่ย
ตอนนี้ สิบสามค่ะ
ว้าสิบสามองศาหนาวไหมเวลาอาบน้ำอาบยากไหมเนี่ยมีน้ำองน้ำอุ่นไหมมันมันสั่นไหมเวลาอาบน้ำเนี่ยสั่นบ้างปะ
สั่นมาก
สั่นสั่นมากขนาดนั้นเลยหรอ
ใช่
อะไรสั่นฮะอะไรสั่นฮะ <laughs> หมายถึงว่าตัวสั่นแขนสั่นขาสั่นอะไรอย่างนี้เออ
สั่นไปหมดเลยค่ะ
นี่โอ้โหน่ารักจังเลยออกัสโอ้ยเออ
หนูหนูอยากขึ้นกล้องกับแอดนานแล้วอ่ะ
เออก็ทำไมไม่ทักมาเร็วๆล่ะจะได้รีบขึ้นรีบเสร็จเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่ารีบขึ้นกล้องกับแอดอะไรอย่างนี้โอ้ย ขออนุญาตถามมาแล้วกันขออนุญาตถามอุ้ยเรามีแฟนแค่คนเดียวเองแล้วเราโดนยังถามหน่อย
ยังค่ะ
<laughs> เฮ้ยมีแฟนแล้วแต่ยังไม่เคยโดนหรอ
ไม่เคยค่ะเพราะว่าอยู่ไกลกัน
เฮ้ย เฮ้ยพูดเป็นเล่นน่ะอายุยี่สิบแล้วยังไม่เคยหรอ
อย่าเสียงดัง
อ๋ออ๋อโอเคยังไม่เคยใช่ไหมยังไม่เคยโอเคโอเคลูกลูกกันแค่สองคนเนาะลูกกันแค่สองคนขออนุญาตถามหน่อยเราเรายืนให้ดูหน่อยใช่ได้ไหมอยากเห็นสัดส่วนเราสูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ฮะออกัส
ไม่เคยเลย แป๊บนึงนะ
โอ้เออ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 ให้สองแป๊บเลยก็ได้ฮะ โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ เออถอยไปอีกถอยไปอีกโอ้อะไรอะกางเกงหรือกระโปรงอะถอยไปอีกสิโอ้ยโอ้ยโอ้ยตูดโอ้ยตูดตูดตูดโอ้โอ้ เว้ย เนาะเนาะโอ้ยโอ้ยอย่าเอามาใกล้ๆแหมเมื่อกี้แหม มันมันจะชนเราแล้วนะเมื่อกี้มันจะชนอยู่แล้วนะ <laughs> อ่ะขออนุญาตถามสัดส่วนหน่อยก็แล้วกันสูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ฮะ
สูงร้อยห้าสิบต้นๆเนี่ยมั้งไม่ได้วัดอ่ะ
อืมหนักเท่าไหร่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวแอดไปวัดให้
วัดอะไร วัดอะไรคะ
หมายถึงว่าวัดสัดส่วนนี่แหละไม่ได้วัดอะไรหรอกแหม
อ๋อ
<laughs> อ่ะขออนุญาตถามก่อนกันแล้วกันเนาะออกัสเรามีสเปคตายตัวไหมชอบผู้ชายหุ่นรูปร่างยังไงฮะจะได้แบบหาผู้ชายแบบว่าที่โดนใจออกัสถูก
สูงกว่าหนูก็พอแล้ว
ๆโอ้เยอะแยะเลยผู้ชายสูงๆอย่างเช่นร้อยหกสิบขึ้นนี่น่าจะได้นะใช่ไหม
ได้ค่ะ
เออแล้วนิสัยอ่ะชอบผู้ชายนิสัยยังไงฮะ
แบบแอดเลยอ่ะ
ยังไงโอ้ยแอดเป็นคนนิสัยแอดเป็นคนนิสัยอย่างหนึ่งที่แบบแอดนิสัยเสร็จไวอ่ะชอบอยู่หรอ
ไม่เป็นไร หลายๆรอบ
หมายถึงว่าแอดชอบทำอะไรอ่ะเสร็จไวหมายถึงว่ากินข้าวก็เสร็จไวอาบน้ำเสร็จไวเราคิดอะไรจะไปหลายๆรอบได้ยังไงออกัสโอ้ย สั่นไปหมดแล้วหมายถึงว่ามือไม้สั่นเหรอ
หนาวสั่นค่ะเย็นมาก
อ๋อ อืมมามากอดมากอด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  ชอบแบบแอดนี่คือยังไงชอบแบบไหนอะแอดแอดเป็นคนยังไงทำไมถึงชอบแอดอะ
อืมแบบว่าดูเจ้าชู้เจ้าชู้ดูแบบ
เอา เอาอีนี่เดี๋ยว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 ออกัส อันนี้คือชมใช่ไหมชมหรือว่าด่าเนี่ยเจ้าชู้เจ้าชู้เนี่ย
ก็แบบดูลุกเจ้าชู้แต่ไม่เจ้าชู้
ไม่จริงๆแอดเป็นคนคือต้องบอกก่อนว่าทำรายการคือมันหน้ากล้องกับหลังกล้องมันคนละอย่างไงเออแอดจริงไม่ใช่คนอย่างนี้จริงๆมากกว่านี้ <laughs> หยอกหยอกเฉยหยอกเฉยไอ้มองใครมองใครเมื่อกี้มองใครฮะ
ไม่ได้มองก็มองแอดตลอดเลย
เหรอ อุ้ยออกัส ขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมโอ้โหไหนๆก็ไหนๆแล้วเราหน้าอกเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ไม่ไม่ได้ใหญ่ค่ะสามสิบสอง
โอ้ ยนั่นแหละกำลังดีอืมอืม
สามสิบสองยี่สิบสามสามสิบห้า
โอ้ยโอ้โหเราเป็นคนเขาเรียกว่าใหญ่ไหมสะโพกใหญ่ปะไม่ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมไหนไหนขอดูหน่อยได้ไหมดูหน่อยได้ไหมดูเมื่อกี้ดูไม่ทันอ่ะดูแบบอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ไม่
อย่างนี้ได้ไหม <laughs> อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละอุ้ยนั่นแหละขึ้นอีกขึ้นอีกนิดนึงขึ้นอีกขึ้นอีกโอ้โอ้นั่นแหละโอ้ เออพอแล้ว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  <laughs> พอประมาณพอประมาณดีกว่าพอประมาณดีกว่า <laughs> อ่ะโอเคแหมเมื่อกี้ไปถึงไหนแล้วเนี่ยเออไปถึงไหนแล้วชอบผู้ชายนิสัยยังไงนะเอาเก่งไหม
ก็น่ารัก
ผู้ชายเอาเก่งอย่างเงี้ยชอบปะ
น่ารักอบอุ่น
อืมแล้วผู้ชายที่เอาอย่างเงี้ยเอาเก่งอย่างเงี้ยได้ปะ
นิดนึง
นี่หมายถึงว่าเอาอกเอาใจอะไรอย่างงี้ผู้หญิงก็ต้องชอบอยู่แล้วใช่ไหมโอ้ต้องชอบเยอะดินิดนึงยังไงแม่ แหมโอ้โหออกัสโอ้โหออกัสแบบน้ำเสียงแบบน่ารักมากแหมแบบอื้อหือเราเราเป็นคนแบบว่าคนเหนือโดยกำเนิดไหม
ใช่ค่ะ
ลองลองอู้อู้เหนือให้ฟังได้บอกเจ้า
เจ้า
<laughs> ได้บอเจ้าหึ
ได้เจ้า
ขอสักประโยคแน่ได้บอเจ้า
เอากำไดเจ้า
อะเอากันไหมเหรอฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พูดประโยคเบาๆเราไปพูดอะไรแรงขนาดนั้นเอากันไหมเลยเหรอ
ฟังผิด
ฟังพีทหรอมันคืออะไรคืออะไรพูดชัดๆพูดชัด
จะเอากำได
ๆจะเอากันไหมเอ้ยเราโอ้ยเราก็จะเอากันไหมอย่างเดียวเลยโอ้ยคือหูฟังแอดเป็นหูฟัง iPhone เนี่ยต้องบอกว่า iPhone ระดับเนี้ยเนี่ยคือระดับระดับโลกจักรวาลเขาต้องหูฟังไม่เพี้ยนอยู่แล้วแอดได้ยินชัดๆเลยว่าเอากันไหมเราเนี่ยเอ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะเอาขออีกสักชัดอีกสักทีขออีกสักอีกสักที
เอาเอา <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
เปลี่ยนคำเปลี่ยนคำดีกว่า
เอาคำเดิมนี่แหละเอาชัดๆห่วยพูด
เอากำไดแปลว่า
เอาเอากำ
เอาคำไหน
เอากำไหนเอากำซ้ายหรือกำขวากำไหนดีอย่างที่บอกใช่ไหม เอากำไหนกำซ้ายหรือว่ากำขวา <laughs> โอ้ยจะเอาไปทำไมกำเนี่ยกำปั้นเนี่ยจะเอาไปทำไม <laughs> ออกาส อ๋อหมายถึงว่าเอาคำไหนใช่ไหมมีคนเม้นมาใช่ไหมโอ้ยก็ไม่บอกแอดตั้งแต่แรกก็ไม่บอกตั้งแต่แรกก็ตอนแรกก็ได้ยินว่าเอากันไหม
แม่นค่ะ
คำที่สองเอากำไหนเดี๋ยวก็กำไหนยังไงโอ้โหเราเราก็ไม่พูดให้มันจงมันชัดหน่อย เข้ามาเรื่องของเราดีกว่า โทษทีนะเมื่อกี้อาจจะล่วงเลยไปเกินเลยหน่อยนะดีแอดก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรให้อภัยวะเนี่ยให้อภัยวะเนี่ยทำไมส่ายหัวอย่างนั้นน่ะ
ต้องต้องลงโทษ
เอ้ยเอ้ยงั้นเดี๋ยวเลียให้ก็ได้เอาเดี๋ยวเลียให้ก็ได้
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลียให้ก็ได้ได้ปะล่ะ ได้ไหม <laughs> โอเคโอเคโอเคโทษทีโทษทีอ่ะอ่ะกลับมาเรื่องของเราดีกว่าครับออกัส
ค่ะ
เอาอย่างนี้หน่อยเอาอย่างนี้หน่อยเราเป็นคนแบบว่าจริงๆดูนิสัยก็น่ารักน่ารักเนาะแต่ไม่รู้ว่าถ้าไปคบจริงๆหรือว่าไปทำความรู้จักจริงๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าเราแอปไหมเนี่ยเราแอปปะเนี่ยเนี่ยอยู่หน้ากล้องเนี่ยแอปปะคนเยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ยคนดูตอนเนี้ยหมื่นเอ็ดตอนนี้คนดูหมื่นเอ็ดเลยนะเนี่ยเราขึ้นมาเนี่ย
ไม่จริงแหละ
เอาสิตัวให้อย่างเนาะเอ้ยจะตัวทำไมเนาะเอ้ยจะจะโกหกทำไมอ่ะเออ เอางี้ก็แล้วกันใครที่จะทักมาจีบเราเนี่ยสามารถจีบได้ช่องทางไหนบ้างขอเฟซ ไอ ดี ไลน์ขอไอจง ไอ จี ขอทวิตเตอร์มีไหมหรือว่าจะแตกอะไรดีวันนี้
ถ้าในทวิตหนูแอดด้วยอะ
อะไรนะ
ในทวิตอ่ะ
ทำไม
เจอแอดด้วย
จริงเหรอ <laughs> ไปแล้วเอาไว้เรื่องราวนั้นเอาไว้ในทวิตเราไม่ต้องมาพูดอะไรมากมายเนาะ
น่ารัก
โอ้น่ารักน่ารักใช่ปะ แล้วน่าเอาไหม ไม่พูดไม่พูดไม่ต้องพูด <laughs> เดี๋ยวเราจะแจกวาร์ปปะเนี่ยทุกคนรออยู่เนี่ยเอาเอาวาร์ปอะไรดี
เอาไอจีได้ไหมคะ
ได้ได้จ้าเอาอะไร ไอ จี อะไรฮะ ไอ จี อะไรมี ไอ จี ไหม ไอ จี อะไรฮะอ่ะพูดมาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนก็ไอ้นี่เอา
underscore gus หนึ่งสองสามสี่ห้า underscore ใช่ค่ะ
ก็คือ underscore คำว่า gus ภาษาอังกฤษแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าตามด้วย underscore ปิดท้ายนะโอเคแล้วมีอะไรอยากจะฝากฝากบอกผู้ชายที่จะมาจีบเราไหมมีอะไรอยากฝากเขาไหม
มาเยอะๆ
โอ้พร้อมกันเลยเหรอพร้อมกันหลายๆคนนี่ได้เหรอ
<laughs> ทีละคน
อ๋อทีละคน
เอาทีละคนสิ
โอเคต้องเอาทีละคนหมายถึงว่าแชทคุยทีละคนใช่ป่ะ โอ้ยดมยาดมด้วยขออนุญาตดมดมด้วยก็แล้วกันนะ แหมเห็นออกัสแล้วโอ้ยโอเคขอบคุณออกัสกันแล้วกันเนาะที่มาขึ้นรายการกับแอดนะครับผมก็หลักๆเลยเนาะชอบคนประมาณแอดใช่ไหมใครที่แบบลูกเพจนิสัยขี้เล่นขี้เล่นประมาณแอดนะแต่ไม่เล่นขี้นะครับผมประมาณนี้สามารถทักไปจีบออกัสได้นะฮะ underscore เปิดท้ายนะครับผมเปิดปิดด้วยนะตามด้วยคำว่ากัสหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมมีหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีไหม
ไม่มีค่ะ
เอาไปเล่นตรงนู้นไปไปเล่นตรงนู้นไปหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคพร้อมที่จะวางแล้วยังแหมไม่อยากวางเลยเห็นหน้าออกัสแล้ว
คิดถึงแอดเลยอ่ะ
คิดถึงก็โทรมาทุกๆทุกๆวันจันทร์ได้ปะล่ะมาขึ้นทุกๆวันจันทร์เลยได้ปะขึ้นมาขึ้นแอดอ่ะเอ้ยหมายถึงว่ามาขึ้นรายการแอดทุกๆวันจันทร์เลยได้ปะ
ได้ไหมคะ
ได้สิครับ
น่ารักอ่ะ
โอเคโอเคขอบคุณมากนะครับที่มาขึ้นรายการเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แคป ไอ จี เราให้แอดในแชทส่วนตัวด้วยนะเดี๋ยวแอดจะเอาไปตัดคลิปแยกให้นะ
ได้ค่ะ
โอ้ยโอ้ยเสียงเราอ่อยจังเลยนี่ออกัส อ่ะโอเคขอบคุณมากครับออกัสสวัสดีครับ
ค่ะ ดีค่ะ